สวัสดีครับ ส่งแมคโครโลคอสครับผม นี่ครับเช้าๆเราก็มาเช็ค ดูรถ ดูน้ำมันเครื่องกัน มันเครื่องเช็คแล้ว โอเค ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติม นี่ครับ สภาพเครื่องยนต์โดยรวม กองตัวนี้ก็เป็นกองของ โกเบ เอ็ก เค สองร้อย Mark Eight แต่ตอนนี้ มันเป็นของเทียมน้ำมันมันรั่วตรงนี้ ก็เอาเทปพันเกลียวพันแล้วแต่ แต่ยังไม่ได้ต่อสายคืนเดี๋ยวรอให้น้ำมันเยอะกว่านี้หน่อยตอนนี้น้ำมันมีครึ่งถัง ก็ใส่สายกรองไปแล้ว เพราะตรงนี้จะช่วยกรองเรื่องคราบไขมันของน้ำมัน บี สิบ ได้เพราะรถผมใช้น้ำมัน บี สิบ วันหนึ่งก็กินประมาณ ไม่เกินพันห้าประมาณพันสองแล้วแต่งานหนักงานเบา สูงสุดก็พันห้า นี่ครับน้ำมันน้ำก็จะเต็มอย่างนี้อ่าเขียวปีเลยเห็นปะ นี่ครับคราบน้ำมันไม่มีเขม่าไม่มีอะไร รถสภาพนี้ใบพัดหม้อน้ำก็แปลงแล้ว นี่ฮะแปลงแล้วเป็นใบของร้อยสี่สิบแปดใบแปดใบใหญ่ เห็นไหมฮะใบจะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่แบบเต็มซุ้มเลย เหลือแค่เห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยนิ้วเหลือนิ้วสอดได้แค่นิ้วเดียว ตรงนี้ก็คือ เนี่ยมันจะใหญ่มันจะเต็มมันจะเป็นห้าสิบแปดเซนครับใบ ของเก่ามันจะเป็นห้าสิบหกเซนแล้วก็ใบเล็กแล้วก็ใบหกใบตรงนี้ใบจะใหญ่มากฮะ เห็นไหมฮะใบใหญ่ จะสังเกตดูว่าถ้าเกิดใบของรุ่นสามจะมันจะแค่ฝ่ามือเดียว ประมาณฝ่ามือเดียวฝ่ามือเราเนี่ย แต่อันนี้มัน ฝ่ามือครึ่งอ่ะมันใหญ่กว่าเยอะแล้วผมก็ทำคอขึ้นมาใหม่นี่ฮะ กึงคอตรงนี้ขึ้นมาใหม่ ของของเก่าใบใบเล็กแต่คอจะยาวฮะคอมันจะยาวเข้าไปข้างในอันนี้ผมกลึงเข้ามาใหม่อันนี้เป็นเหล็กแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า มีร้านทำที่เป็นบีเนียมก็จะดีก็จะเบากว่าลูกปืนปั๊มน้ำ แต่อันนี้ก็ใช้ไปก่อนผมใช้มาปีนึงละ ตอนนี้มันก็จะด้านด้านในจริงๆมันต้องมีแหวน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 เหล็กอย่างเงี้ยบางๆด้านในด้านในฝั่งนู้นนะฝั่งฝั่งตรงนู้นข้างในนู้นข้างในนู้นเราต้องมีแผ่นกดอีกทีนึง ผมไม่ได้ใส่ผมก็ขันน็อตติดมาเลย แกว่งนิดๆแต่ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหา สำล้อจบครับใบพัดแรง ทำงานได้ทั้งวันฮะ รถผม ก็ต้องกุเนี่ยฮะกุกุให้ดีแล้วกุด้านนู้นให้ดี กุข้างกุอะไรให้หมดฮะเนี่ยขอการเดิมๆอ่ะเดี๋ยวปิดฝากระโปรง แล้วก็ล็อกกุญแจเลยครับ <coughs> ล็อกกุญแจเลย นี่ฮะ รถผมก็จะล็อก ได้ทุกจุดนะถังน้ำมันก็ล็อก นี่ฮะ ดู ห่างๆ นี่ฮะสภาพ ก็สภาพพอพอทำงานได้ครับก็ก็ไม่ได้ดีอะไรมากรุ่นสามก็ สภาพนี้อันนี้ก็มาจากเจ้าของเก่าอันนี้ลูกน้อง เฉียวฝากระโปรงก็อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยครับ สภาพนี้ เนี่ยแต่ดีหน่อยคันนี้เป็นรถของบางนาแทรกเตอร์ก็โอเค ก็เขาทำดี เนี่ยฮะผมจะปิดฝากระโปรงทำงานทั้งวันครับ เนี่ยฮะ ช่องตรงนี้ก็ยัง ยังไม่มียังไม่ได้เจาะรูนะฮะช่องตรงนี้กับตรงนี้ก็ยังไม่ได้เจาะ มีแค่รูลมเข้าข้างบนนี่เองครับ จริงๆก็อยากจะเจาะอยู่ฮะถ้าเกิดเจาะเจาะก็จะดีฮะ เนี่ยฮะก็จะสไตล์นี้ครับทำงานทั้งวัน ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เจาะ จริงๆ ตรงนี้ต้องเจาะ จะระบายลม แต่ในลมก็ออกช่องนี้ได้ ออกช่องนี้ได้ เพราะบังเอิญคนหวังดีกระแทกซะเป็นรูไปแล้ว ก็ก็ฝากระโปรงตรงนี้ห่างหน่อยก็ก็โอเคฮะ อันนี้ฮะ สภาพผมรถผมก็ประมาณนี้ครับ ทำงานรายวันครับ ก็ไม่ได้ทำชั่วโมงไม่ได้แข่งขันกับใคร ก็พอได้ทำมาหากินได้ครับ สวัสดีครับผม